สวัสดีจ้า เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จอยยังอยู่กรุงเทพนะคะ ยังอยู่กรุงเทพแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปช็อปกันนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาช็อปไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์เนมนะคะ เสื้อผ้าหลากหลาย อ่า ที่แพลตตินั่ม แล้วก็แถวแถวประตูน้ำนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีทุกอย่างให้เราเลือก ไม่จำเป็นต้องแพงๆนะคะ แบรนด์เนมก็สวยได้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยละลานตาหา อ่า จนแบบเดินกันจนขาลากเลยนะคะ เพื่อนๆ อ่า ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ อ่า ไปดูกันนะคะ สวยงาม แต่ละตัวเสื้อผ้าหุ่นไม่ให้แต่ใจมันรักนะคะ พวกเราสองคนพี่จอยกับเพื่อนนะคะ อ่า ก็วันนี้ก็จะหลงกรุงอีกสักวันนะคะ หลังจากที่พี่จอยก็ อ่า ไปตรวจร่างกายประจำปีที่โรงพยาบาล แล้วก็มีเวลาว่างก็เออชวนกันเลยนะคะว่าเออเราไปประตูน้ำกันดีไหมอะไรประมาณนี้ เพราะว่า อ่า โรงพยาบาลกับประตูน้ำไปไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ นั่งแท็กซี่แป๊บเดียวก็ค่าแท็กซี่ก็ประมาณ อ่า หกสิบกว่าบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ไม่ไกลแป๊บเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่วงนี้กรุงเทพถนนโล่งนะคะ โล่งมากๆเลย คือรถไม่ติดไปไหนก็สะดวกสบายนะคะ อ่ะ ตกลงกันแล้วก็ อ่า พากันเดินนะคะ พากันเดินช็อปกันสองคน ก็อย่างที่เห็นนะคะ เสื้อผ้าหลากหลาย เยอะแยะมากมายเลย วัยรุ่น วัยแก่ วัยชรา มีหมดเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เลือกได้ตามใจชอบ ที่นี่นะ ตรง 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 เอ่อ ศูนย์การค้าตรงนี้ หรือว่าแถวประตูน้ำ ก็จะมีนักท่องเที่ยว เอ่อ ชอบมาซื้อนะ ชอบมาซื้อ อ่า ไปฝากเพื่อนฝูงที่ต่างประเทศเขาเนาะ พี่จอยสังเกตส่วนมากก็จะเป็นพวกอาหรับหรือว่า เอ่อ เอ่อ แถวแถว อืม จะเป็นคนดำอ่ะ เป็นคนดำเนาะ คนดำ แถวทางแอฟริกาอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมาซื้อ ที่นี่ถ้าใครอยากไป เอ่อ ถ้าใครไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เสื้อผ้ากันหนาว เยอะแยะมากมายให้เลือกนะคะ รองเท้า บูท รองเท้า อ่า ที่เราไป อ่า ย่ำหิมะนะคะ จะเป็น เลกกิ้ง กางเกง อ่า ใส่กันหนาวก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามมากมายนะคะ แต่ว่า อ่า อย่างพี่จอยกับเพื่อนก็อายุมากแล้ว เอาที่ ตัวเองพอใส่ได้เนาะ ก็ได้มาบ้างนะคะ คนละสองตัวสามตัว จะประมาณนี้ ไม่แพงก็สวยได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า พาเพื่อนๆมารับชม อ่า ครั้งนี้เป็นรอบเกือบเกือบ สองปีเลยทีเดียวนะคะ ที่พี่จอยไม่ได้เข้ากรุงเทพ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของรอบสองปีเนาะ ที่เรามากรุงเทพ ปกติพี่จอยก็เดือนสองเดือนก็มาครั้งหนึ่งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกเนาะ โรคระบาด โรคระบาดเราก็ไม่สามารถที่จะ อ่า ไปมาหาสู่ กันบ่อยๆได้นะคะ กลับมาบ้านก็ เอ่อ คืออยู่สองสามวันก็ต้องกลับนะคะ ก็จะประมาณนี้ สวยมากเลยนะ เสื้อผ้าเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆ อ่า ตามมารับชมนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่น เสื้อผ้า อ่า วัยรุ่น วัยเด็ก นะคะ วัยทำงาน แล้วก็วัยแก่มีครบทุกอย่างมาที่นี่จบที่เดียวเลยนะคะ ประตูน้ำแพลตตินั่ม แพลตตินั่มนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า